มหาตำนาน ปล่อย skill ใส่ลมและอมยิ้ม เดี๋ยวผมมาต่อต้นเกมทีมพวกผมจะโดนกดนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเพราะแก๊กแบก พอจากนั้นหลังจากโดนกดประมาณสองนาทีกว่าพื้นพวกผมจึงทำการวิ่งขึ้นไป เพื่อทำการทำการจกบ้านศัตรู กับกาลีที่เพิ่งปล่อย ulti ไป ซึ่งตอนนี้แก๊กสามารถดึงแก๊กฝั่งศัตรูได้แต่แก๊กทำให้แก๊กฝั่งศัตรูต้องทำการเสีย flicker ไป จังหวะนี้ยุ้ยกูโดนยก จุง และยุ้ยกูก็ตาย เอ้ยไม่ตายดีกว่า แต่อิลูเมียเกือบตาย จังหวะนี้ผมไปเติมเลือดสิบต้องการกด skill สองใส่ทอนประกาศเช็คระยะแล้วกด skill สองใส่แก๊กนะ และจู่ๆอิลูเมียมันก็เกิดทำการและจู่แก๊กมันก็เกิดแม่งดึงกูแล้วกูก็ตายและแก๊กก็เกิดตีฟรี ว้าว จังหวะให้แก๊กทำการโซตึงในการกด ulti และกด flicker มาหาพวกผมทำให้กาลีกับบังกาก้าโดนดึงไป แต่ก็ไม่ตาย และพอจากนั้นบังกาก้าก็ได้ทำการโชว์ตึงและทำการเก็บไปหนึ่ง ไม่สิมันกาตะไม่มันกล้าเก็บไปสองแล้ว และมันกล้าก็เหมือนจะเก็บไปอีกหนึ่ง พ่อ เป็นหนึ่ง kill ที่แลกกับสาม kill ที่คุ้มมากๆเลยครับ ผมจึงทำการใช้ skill สองใส่ลาวิวไปแต่ไม่รู้เป็นไรมือสั่น โอ้โหจังหวะนี้กาลีทำการยิงปืนกลแก๊กกูดึงไม่โดน จังหวะนี้พวกผมกำลังทำการตีป้อมศัตรูไปเพื่อทำให้ศัตรูแบบ รู้สึกว่าตัวเองมันไม่มีค่า แบบแค่นี้ศัตรูก็แบบคิดแล้วว่าไม่สามารถชนะผมได้เพราะผมเก่งเกิน เพราะในเกมไม่มียุ้ยแล้วกูก็โดน skill สอง กูโดน ulti ของ อิลูเมีย stun และแก๊กก็ดึงกู ไอ้เหี้ยแก๊กมีประเด็นของกูละ วันนี้ผมเห็นว่าข้างหน้ามีแค่ลาวิวแก๊กแล้วก็อิลูเมียผมจึงทำการจะวิ่งใส่ skill เข้าไป แล้วผมก็วิ่งเข้ามุมแต่แก๊กดึงกูไม่โดนว่ายว่ายกูเลยทำการกด skill สองไปอิลูเมียต้องตายแต่อิลูเมียไม่ตายแก๊กก็เลยทำการดึงกู ลาวิวก็ยิงกู กูจึงทำการกด ulti เพื่อทานถอยหลังไปให้พวกแม่งฆ่า และพอผมปรากฏดูของผมก็ได้เห็นว่าลาวิวกับสลิม มันกดดาบสายฟ้าเป็นชิ้นแรก และตอนนี้ผมก็เกิดแล้วนะผมจึงทำการยิงทอนไปแล้วจู่แก๊กมันก็ดึงกูอีกแล้ว แล้วกูก็ตายไม่กูไม่ตาย แล้วกูก็กด ulti ถอยหลัง <laughs> แล้วกูคิดเหี้ยหรือว่ากด ulti ถอยหลัง จังหวะนี้จู่ๆแก๊กทีมผมก็เกิดเก่งและทำการฆ่าแก๊กฝั่งศัตรูได้ เนื่องจากว่าแก๊กมาฆ่าฝั่งศัตรูได้อยู่จู่แก๊กผมก็ห้าวและ แก๊กก็สามารถเก็บไปได้อย่างสองตัวใน assist หนึ่งแล้วก็ kill อีกหนึ่ง และซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถกดฝั่งศัตรูได้นะเพราะจู่ๆของพวกผมก็เริ่มเกิดและฝั่งศัตรูก็เริ่มสู้ไม่ได้ กาลีจะทำการยิงกระแพงเล่นๆไปนะกูผมจะทำการวิ่งเข้าป้อมเขาและให้ป้อมเขาตีเล่นๆแก๊กจึงทำการดึงมาแต่ดึงเหี้ยอะไรไม่โดนเลย พอหน้าไฮเตะก็มาพบกับความหวังแล้วก็ creep อีกสี่ตัว แล้วก็อิลูเมียก็ทำการกด ulti จังหวะนี้กูทำการกด ulti นี้ว่ากว่าจะกด ulti โดน จังหวะนี้ผมเห็นว่าสลิมใกล้ตามผมจึงทำการแบบพยายามใช้ skill สลิมอะนะ พอจากนั้นจู่ๆแก๊กฝั่งศัตรูแม่งก็ดันมี snipe มี scope แม่งดึงกูมาแล้วกูก็ตาย แล้วก็แพ้
Another shallow grave.